โอ้ไม่นะ นั่นเธอหรือเปล่าเจนคาเนกิทำไมสภาพเธอดูแย่ขนาดนี้ล่ะ สภาพเหมือนโดนแฟนบอกเลิกตอนกำลังติดโควิด และร้องไห้เสียใจยาวนานถึง 5 ชั่วโมง ตอนนี้เธอแปลงร่างกลายเป็นชายวัยกลางคนเรียบร้อย
กูว่ามึงเสพแล้วล่ะแบบนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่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 สภาพของเจนที่คุณเห็นตะกี้เขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับเขาแค่ gaming อย่างหนักหน่วงและได้นอนแค่4ชั่วโมงต่อวันเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่เจนนั้นจะหน้าตาแบบนี้ และกูนั้นหน้าตาเหมือนเจนในตอนนี้ด้วยต้องโทษ Black Myth Wukong นะครับที่สร้างเกมออกมาดีเกินจนผมกับเจนไม่ได้นอนรวมถึงไม่ได้ฟาร์มเกมนี้ด้วย Monster Ghoul วันนี้ผมเพียงแค่จะมารีวิวอาวุธใหม่นะครับของหน่วย CCG ที่มีชื่อว่า Higher Mind แม่งเอ้ยเลเวลยังเท่าเดิมอยู่เลยแบบนี้ไม่ไหวแล้วมีอะไรให้กูโทษได้บ้างที่ต้องโทษหนักๆเลยคือไซอิ๋วซีอิ๋ว Black Myth Wukong วันดี half โอเคกูโทษมึงด้วย GG 12B8 คำว่า half มันทำให้ผมนึกถึง half สบายใจจังเลยผมโบยความผิดให้กับทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจแล้วเดี๋ยวเรานั้นมารีวิวครับผมสิ่งที่เรารอคอยกันดีกว่านี่ไงล่ะ Higher Mind คนใช้ หมอการธนาคามารุราคาอยู่ที่ประมาณ100 กว่าล้านเยนนะครับแต่ผมจะใช้ Robux ในการซื้อเลเวลขั้นต่ำที่คุณจะสามารถซื้อได้คือ700เว้ย แต่ผมนั้นเกินแล้วไหนดูดิลูกพี่กดหนึ่ง โอ้ มันเป็นปืนเหรอเฮ้ยคุณผู้ชม ผมเอาปืนรถถังเอามาติดไว้ที่มือว่ะ มันเป็นปืนรถถังอ่ะเนี่ยมันเอาปืนรถถังอันนี้มาแปะมือตัวเองปืนรถถังจาก Red Alert ยิง โอ้ คือตะกี้มันยิงหรือเปล่า มันไม่ได้ยิงนะครับมันฟาดว่ะแต่รัศมีอยู่ถือว่าไกลอยู่นะ ไกลไกลแต่ก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้แต่เอาจริงนะครับมันคงไม่มีใครแบบมานั่งกดคลิกแบบนี้ใส่ศัตรูหรอกมั้ง จริงปะมันแลดูแบบกระโปกไปหน่อยโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองท่า E ดีกว่าคุณผู้ชมคราวนี้ E ท่าโจมตีระยะกลางนะครับการพุ่งไปฟันถือว่าเป็นท่า basic เลยสำหรับเกมแบบพวกแนว Monster Ghoul อะไรประมาณนี้ E มันเหมือนยิงไปด้วยหรือเปล่า เพราะเหมือนตะกี้ผมเห็นแบบแม่งมีแสงออกจากตรงรูตรงนี้ด้วยเขาน่าจะทำออกมาให้มันคูลๆเฉยๆนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ยิงหาอะไรออกมาเลยลองท่า R ดูอ่ะ โอ้โอ้วัตตาเฮ้ยโอเคเริ่มเบียวขึ้นมานิดนึงแล้วคุณผู้ชมความเบียวในหัวใจตอนนี้เพิ่มมาเป็น 5% แล้วนะครับ กด R คือยิงแล้วก็ถอยหลังกลับ1 step ในดูท่า F โอเคการยิงกูมาละ อย่างนี้แหละคุณผู้ชมมัน F ค้างได้ไหม F ค้าง F ค้างไม่ได้นะครับคุณสามารถยิงออกมาได้เพียงแค่1ลูกเท่านั้น F ปั๊มท่า C เฮ้ย what นี่คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นการชาร์จเปล่ากด C ครั้งหนึ่งเฮ้ย ชาร์จว่ะ มีไฟฟ้า3อันกดยิงเปี้ยงเหมือนมันน่าจะแบบแรงกว่าเดิมใช่ไหมผมอยากรู้ว่ามันต่างกันมากไหมอะดิ C ชาร์จ1ครั้งกับ F มันต้องไปลองกับบอสอะปัญหาคือบอสมันไม่ได้อยู่นิ่งๆให้เราตีเนี่ยดิผมว่าเราน่าจะชิบหายพอสมควรนะครับตะกี้นี้ผมเอามาลองกับเจ้าหมอนี่เล็กน้อยตอนที่ยังไม่ได้กดอัดอย่างนั้นขอเราลองดูหน่อยได้ไหมเพื่อน C ชาร์จชาร์จแล้วก็ชาร์จ ยิงปื้มโอ้โหไม่โดนกูว่าว รู้ว่าไม่ว่าววะ ไม่รู้แต่ว่าลองดูใน PVP จริงหน่อยอะปั๊บ F ยิงปูมกด E เริ่มไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่หลายคนบอกไอ้พี่ลองกด V ดูหน่อยไอ้ท่า V เนี่ยมันเป็นไอ้ท่าพิเศษที่กูซื้อมาโว้ยมันไม่ได้เกี่ยวกันกับ ไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยมันเป็นไอ้หางที่ผมรีวิวไปเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วอะแม่งกูปวดใจว่ะ เอาว่ะ F ปับปับ มันดูเหมือนจะเบียวแต่มันก็ <laughs> ผมไม่รู้อะรู้ว่ามันมีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้วะ F ปั๊ม ปั๊ม damage อาจจะแรงขึ้นแหละหรือว่าเรานั้นอาจจะแบบใช้ได้กับท่าอื่นด้วย ชาร์จแบบหนักๆเลยและคราวนี้ลองกด R อ่ะ
Nope.
แม่งไม่ลด <laughs> ไม่น่าใช้เลย คุณผู้ชมความน่าใช้ตอนนี้ลดลงทันทีนะครับลดลงทันทีเลยโอ้โห เห็นเลือดที่แบบ ลดไปไหมเท่าติ่งแมวอะนะลดเท่าติ่งแมวไม่ไหวละดูดศพก่อนเท่าที่ผมลงไปอ่านดูเขาบอกว่าไอ้ตรงท่า C เนี่ย มันมีเอาไว้ชาร์จพลังของCannon Blast ของเรายิ่งชาร์จหนักๆ damage ยิ่งแรงคุณผู้ชมถ้าเราเอาแบบไม่ชาร์จ ก็จะสังเกตได้ว่าลูกมันประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเรานั้นชาร์จแบบหนักๆกด F มันจะใหญ่ขึ้นนี่ใช่มันจะใหญ่ขึ้นจริงๆแต่ แล้วไงเหรอ แล้วไง แล้วไงเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น fun fact นะครับเกี่ยวกับไอ้บอสที่ผมไปสู้ใน part ก่อนแล้วก็โดนย่ำยีอย่างน่าสมเพชน้องๆเด็กน้อยหลายคนถือว่ามีความรู้เลยนะครับเพราะว่าเป็นบอสมังกรครับพี่ที่พี่สู้อยู่คือมันเป็นคาเนกิคาเนชั่นตอนเป็นมังกรครับพี่แล้วมันเสกตัวที่พี่บอกว่าเป็นคิงคองออกมาเป็นบอสที่ลูกน้องน่ารำคาญที่สุดเลยครับโดนนักมวยปล้ำ WWE uppercut รัวๆขนาดผมเวล 3,000 ยังใช้เวลา 10-20 นาที มี 2.5 phase เหรอโอ้โห เขาบอกว่าไปเซิร์ฟเวอร์ public เถอะนะเอาจริงนะไม่ไหวหรอกขนาดคนเลเวลตันยังใช้เวลา 10-20 นาทีแล้วกูเป็นใครอ่ะเราต้องมาโซโล่สู้เจ้าหมอนี่ไม่ไหวหรอกเฮ้ยเดี๋ยวทำไมอันนี้มันแปลงร่างกลายเป็นแบบมังกรโตเต็มวัยแล้วเหรอ ว้าวอย่างเท่เลย หันหน้ามาหน่อยลูกพี่ อยากจะเห็นหน้าแบบชัดๆแบบเต็มๆมังกรโตเต็มวัย มังกรโตเต็มวัยเหรอ ผมทำ damage เขาได้ไหมแต่เอาจริงใจจริงก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ ทำ damage ทำ damage ทำ damage เอาทำ damage ไม่ได้ว่ะ
No.
มันค้างไปแล้วเขาตายเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นขอลอง damage กับคนดูก่อนได้ไหมอยากจะลองยิงแบบ super charge ดู <laughs> อยากรู้ถ้าเราแบบทำการ PVP แบบยิง damage แบบ super charge ดูอะไรจะเกิดขึ้นนั่นไงนั่นไงดูเหยื่อดูเหยื่อเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอวะยิงแบบ super charge ขี้แตกเลย เฮ้ยเหมือนผมรังแกคนที่อ่อนแอกว่าหรือเปล่าวะ นี่ไงเขากำลัง fight กันเลย คุณผู้ชมครับเจ้าหมอนั่นโซโล่คุณผู้ชมหางตะขาบ หางตะขาบแบบโซโล่
ได้เวลาฮีโร่
มาช่วยเราเพื่อนแป๊บนึงกูลืมชาร์จยิงแบบ super charge มึงเจอกู ลิงคิงคอง ฮึบ F ปั๊ม ดูสภาพนะ ถ้ากูยิ่งน้อยๆอยู่แม่งไม่น่ารอดว่ะถ้าวี หางพิฆาตของฉันออกมาแล้วรอก่อนรอก่อนมันต้องชาร์จอะคุณผู้ชมเก๊กเก๊ก เก๊กเก๊กเฮ้ยคิงคอง stop stop ก่อน stop โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหกูบินได้เลยจังหวะนี้ F ปั๊มโอ้ยไม่มีตัวไหนตายเลยคุณผู้ชมครับสภาพเพื่อนกูน่าจะม่องไปแล้ว รอกูชาร์จก่อนหนุ่มน้อย แป๊บหนึ่งทีละหนึ่งวิ คราวนี้แหละกูจะเอาพวกมึงไปให้หมดแผงปึ้ม ฮ่าฮ่า loser โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูขึ้นมาอยู่บนสะพานนี่แล้วโอเคมันต้องมีตัวล่อคุณผู้ชม เดี๋ยวผมอยู่บนสะพานตรงนี้ให้ เฮ้ย ได้โปรดใครสักคนโอเคจบแล้วอย่างงี้ชีวิตกู คุณผู้ชมครับอาราตะ repairing โอเคชุดเกราะกูแตกกูโดนไอ้พวกนี้ PVP เพื่อนมาช่วยกูหน่อย โอ้ยมึงเห็นกูไหมเขายืนดูกูตายคุณผู้ชม มาช่วยกู สู้จนตัวตายเป็นยังไงอะหนุ่มน้อย ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะผมไม่ถนัดอันนี้ว่ะนะครับ ลองเอาสิ่งที่ผมถนัดโคตรๆควินเควที่แบบเน้นฟาร์มอะ ไออีซ่าเนี่ยผมแม่งโคตรชอบเลยแต่คราวนี้ผมบอกเลยผมคนละคนละมึงเจอกู ปึ๊บ E F เฮ้ยอย่างนี้แหละมึงโอเคโอเคโอเค ผมว่าอาวุธของผมอันนี้น่าใช้ได้อยู่ E F ต่อไป V เออ ยังพอไหว มันดูยังไงว่ามันพอไหว เฮ้ยแต่มันก็ดีกว่าอันเก่าเพราะว่าไออันที่ผมใช้อยู่มันโจมตีผมอัตโนมัตินะครับ F มา เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเฮ้ยเอาจริงเอาจริง ผมว่าได้ผมว่าได้ยิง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 โอเคอาจจะแบบแลดูลุงลังนิดนึงนี่นี่นี่ผมได้อะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมครับมันบวกหนึ่งมาให้ผมแล้วอะ E F แม่งกูกดมั่ว V เออ เออ เออเฮ้ย ไอ้นั่นมันยิงออกมาได้ด้วยเหรอวะไอ้ก้อนกลมๆหานี่แม่งมันยิงอะไรออกมาไม่รู้ฟ้าๆเนี่ยก่อแตกเลย อาราตะกำลังซ่อมแซมอยู่โอเคผมเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณนั้นจะซ่อมเกาะให้กับผมได้ ยอดมากขอบคุณมากเลยกลัวมึงจะตายรีบซ่อมได้ไหมเนี่ย F R V Yeah dude have fun have fun เพื่อน have fun เลยนะ have fun <laughs> มึงคิดว่ามึงจะหลอยบอสคนเดียวเหรอวะแล้วกูแม่งโดนลุมเนี่ยกูประสบพบเจอเหมือนกับที่มึงโดนเป๊ะเป๊ะเอาล่ะจังหวะที่เขากำลังชุลมุน จังหวะนี้แหละคุณผู้ชมจะเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะได้เฉิดฉาย นี่ได้เวลาหลอยบอสหลอยบอสคนเดียว สุดยอดนี่แหละโอกาสของกูเลยที่เรานั้นจะได้ทำ damage คุณผู้ชมครับ แม่งชิบหายมาแล้วลูกน้องมันมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น เงียบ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 ดิ ไม่เห็นเหรอว่ากูทำอะไรอยู่กูทำ damage โอ้โห นักมวยปล้ำ WWE แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราแบบทำลายแบบทีละเสาทีละเสาแบบเนี้ยผมว่าเราน่าจะไหวอยู่นะครับน่า มันน่าจะไหวอยู่เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ได้มีเพียงแค่เราคนเดียวเว้ย นึกออกป่ะ มันยังมีคนอื่นที่มาช่วยเราด้วย โอเค โอเค เฮ้ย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  ทำเป็นเล่นไปผมว่าได้ผมว่าได้โอ้ยโอ้ยมึงอย่าทำแบบนี้กับกูดิว่า ผมว่าได้ ต้นหนึ่งเสา หนึ่งเสา หยุด RKO กูหยุด uppercut กู stop โอเค หายไปแล้วใช่ไหมหนึ่งเสา เหลืออีกหนึ่งเสาโอ เฮ้ยร่างมังกรมาแล้ว Dragon Boss เอาว่ะ นี่เราต้องโจมตียังไงวะโจมตีแบบนี้เหรอ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคสุดยอดมากผมไม่ได้ใส่เกราะนั่นนึงขอใส่เกราะก่อนนะ จัดไปทำไมเลือดมันไม่ลดเลยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยผมว่าผมน่าจะโดน พลังของเพื่อนกูด้วยเนี่ยแหละ พวกกูน่าจะโดนพลังเพื่อนกูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสมึงมีกี่หลอดวะทำไมกูไม่เห็นเลือดมันลดแบบแม้แต่แอะเดียวเลยอะและสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือต่างคนต่างโดนลูกหลงของพลังสุดเทพของแต่ละคน <laughs> ห้ามเข้าใกล้ห้ามเข้าใกล้พอกูเปิดพลังเนี่ยกูว่ากูน่าจะโดนพลังเพื่อนกูเฮ้ยเลือดหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะตัวเอง เอาว่ะภาพมาละภาพมาคุณผู้ชมครับภาพมา ภาพมาแล้วภาพนั้นสวยมากๆด้วยภาพสวยสุดๆโอเคภาพเริ่มไปละตอนนี้ภาพเริ่มตัดละเฮ้ยภาพตัดแล้วว่ะคุณผู้ชมครับ Stop Come on ความฝันที่เป็นจริงแป๊บหนึ่งขอกูพักระหว่างการลบก่อน Stop Stop ปล่อยกูไป กูใกล้จะตาย เดี๋ยวเราหลอยเอาก็พอหลอยหลอยหลอย F V กูว่ากูโดนพลังของเพื่อนคุณผู้ชมเชื่อไหม ผมว่าผมโดนพลังเพื่อนผมเองนะครับ มันคือเจ้าหมอนี่มันไม่ได้โจมตีกูหรอกกูโดนพลังเพื่อนกูเนี่ย แล้วกูมันจะตายแล้วเพื่อนกูแม่งก็โดนพลังกูด้วยโอเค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  guys โอเค GG อย่างงี้ โอเค โอ้โหโอ้โหยับ เละตุ้มเป๊ะ R F V ผมใส่หมดอ่ะคุณผู้ชมครับผมใส่หมด กูบอกเลยกูใส่หมด โอเค F R เออ V อย่างนั้นแหละไอ้คิงคองมึงหยุดก่อนได้ไหมเนี่ย เห็นไหมว่าพวกกลัวมันทำอะไรอยู่พวกกลัวมันลุมบอสมึงอยู่กลัวมันลุมลูกพี่มึงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอร้องอย่ายุ่งโอเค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  โอเคภาพเริ่มตัดแล้วภาพตัดเลยและสุดท้ายนี่เขาก็ปราบบอสมังกรนะครับโดยที่ไม่มีกู ใช่นี่ถือว่าเป็น sad ending สำหรับกูเลยอย่างน้อยๆเห็นแบบเห็นเจ้าหมอนี่ได้ตายต่อหน้าต่อตากูก่อนได้ไหมได้โปรดเถอะได้โปรดแบบโอ้โห ผมได้อะไรเนี่ย17เซลล์ลูกกูได้เลเวลมาด้วยหรือเปล่าแบบนี้ต้องดูก่อนน่าจะได้ น่าจะได้อยู่แล้วไอ้เซลล์นี่มันทำอะไรได้วะ ไอ้เซลล์นี่มันทำอะไรได้คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันผมว่าผม นัวกับบอสมันเกินว่ะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับไม่แน่ผมอาจจะมารีวิวเคนคาคุจา3เป็น stage ใหม่ของเคนคาเนกิเนาะ